ดูสถานการณ์การดับไฟป่านะคะที่เขาแหลมกันหน่อยเจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นต่อเนื่องค่ะไฟเนี่ยยังคงลามไหม้ไปเรื่อยๆรวมแล้วตอนนี้เขา5ลูกแล้วนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนจัดแล้วก็กระแสลมค่อนข้างแรงด้วยค่ะ ดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ที่เขาแหลมกันนะคะล่าสุดเนี่ยพื้นที่ป่าบนภูเขา5ลูกถูกไฟไหม้ทั้งเขาชะพลูเขาแหลมเขานางดำเขาตะแบกเขาวังรีเจ้าหน้าที่พยายามควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดแล้วก็วางกำลังรถดับเพลิงในจุดเสี่ยงเพื่อไม่ให้ไฟในลามเข้าพื้นที่สำคัญหรือว่าพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชนวันนี้ค่ะใช้เฮลิคอปเตอร์ทั้งหมด6ลำบินทิ้งน้ำบนเขาในจุดที่ไฟยังคงปะทุควันยังคงลอยขึ้นมานะคะส่วนชุดภาคพื้นดินเดินเท้าเข้าไปทำแนวกันไฟบนช่องยางแดงโดยใช้เครื่องจักรและคนค่ะปฏิบัติการภาคพื้นดินเพื่อคุมไฟป่าไว้ก็จะปฏิบัติการในโซนด้านล่างไม่เดินขึ้นบนเขาสูงทั้งหมดก็คือต้องระวังเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองด้วยนะคะช่วงประมาณ 10:45 น.ของวันนี้เนี่ยมีรายงานว่าสถานการณ์ไฟป่าจุดเขาวังรีมีกลุ่มควันและไฟปะทุขึ้นมาทางศูนย์ปภ.เขต3ปราจีนบุรีศูนย์ปภ.เขต2สุพรรณบุรีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงนำรถน้ำค่ะไปฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในบริเวณดังกล่าวจากนั้นใช้โดรนไปบินสำรวจพื้นที่นะคะพบว่ามีกลุ่มควันในบริเวณหุบเขานางดำรอยต่อของเขาตะแบกหลังบ้านวังรีจึงส่งทีมปภ.ค่ะเข้าไปประจำจุดภาพรวมสถานการณ์ถือว่าทรงตัวทิศทางไฟยังคงลามไปเรื่อยๆเพราะสภาพอากาศร้อนจัดและกระแสลมแรงด้วยค่ะ มีจิตอาสานำรถน้ำมาช่วยสกัดไฟที่ลามลงมาบริเวณหลังบ้านวังรีที่ติดกับรีสอร์ทและบ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะหลังจากเมื่อคืนไฟลุกไหม้ป่าฝั่งสนามยิงปืนโรงเรียนจปร.ก่อนจะย้อนกลับมาด้านหลังบ้านวังรีค่ะขณะเดียวกันก็มีรถน้ำอีกหลายคันที่กระจายอยู่รอบๆแนวเชิงเขาช่วยกันจำกัดวงไฟไว้ ความกังวลหนึ่งนะคะก็คือว่าไฟเนี่ยจะลามไปเขาใหญ่หรือไม่ล่าสุดนี้เนี่ยผู้ว่านครนายกค่ะนายบัญชาชาวรินทร์ส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่1ปราจีนบุรีนายวีระขุนชัยรักษ์ขอความร่วมมือให้จัดทำแนวกันไฟบริเวณช่องยางแดงที่เป็นรอยต่อระหว่างตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกกับที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยลามขยายพื้นที่ไปและถือว่าเป็นการป้องกันปัญหาไฟป่าในระยะยาวด้วยเพราะว่าที่ตำบลเขาพระเกิดเหตุไฟป่าบ่อยครั้งความเสียหายกินวงกว้างและที่ผ่านมาเวลาเกิดไฟป่าทีนึงมันก็จะลามไปเขาหลายลูกเลยนะคะไฟป่าเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่5แล้วนับย้อนไปตั้งแต่28มีนาคมที่ผ่านมา ยังลุกลามเริ่มจากเขาชะพลูไปเขาวังรีกินพื้นที่ไปแล้ว 1,500 ไร่เสียหายเป็นอย่างมากและเปลวไฟกำลังเคลื่อนไปยังเขามะค่าทองช่องยางแดงด้วยตรงนี้แหละค่ะที่กังวลกันเพราะว่าถ้าไปถึงช่องยางแดงก็จะข้ามเขตเข้าไปยังเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้อันนี้คนก็กังวลคือเมื่อวานเนี่ยบอกว่าระยะทางประมาณ2 กิโลแต่ว่าอันนี้เราก็กลัวว่ามันอาจจะขยับเข้าใกล้ไปอีกนะคะ
ค่ะ แล้วก็พื้นที่ป่าเนี่ยมันจะเป็นป่าไผ่ด้วยซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีใบไม้แห้งอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การควบคุมไฟมันยากขึ้นนะคะผู้ชม